ถ่ายแล้วครับ มาแล้วครับยากูซ่าซิน
สวัสดีครับผมยากูซ่าชินครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามร้องกวาง วันนี้จะมาบิน Sportster Mini ผลงานผมเองครับยากูซ่าโมเดล
วิ่งขึ้นก็ได้ วิ่งขึ้นตรงนี้เลย
วิ่งเครื่องเอาไว้
เออทานไหมเนาะขึ้นได้ วาเดียว โอ้
โอ้โห
ปลาตั้งนี่สิมันบ่บ่ย่าแน่
มันอย่างมาใจเลย มันผู้วิ่งไปทางลันเวย์
โอ้ ตัวหันหัวไปตั้งแง่ดู ไม่ได้ไปไกล หงายท้อง
นิ่งๆเดี๋ยวดู
หอระวังนะครับหอ ขวามาแล้ว ซ้าย
กลัวฮอเข้ามาเดียวนี่ฮอระวังดีๆนะครับ
สายงาหัวนะ
เสียวฮอจิน จะโดนฮอเข้าสักกำเลย
ลองเขาไปหล่อจริง ฮอหล่อฮอหล่อโป้ เดี๋ยวว่าเลย โอ้ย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 แค่วันนี้เลยลงก่อนลงก่อนลงก่อน
เลยยาวขึ้นไปเลย เวลาลงได้ละ
ตรงแล้วนะ โอ้เร็วไป
อืมไปหลงอย่างอย่างเงี้ยพุ่น
ขำก็เนี้ย